สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์เขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอครับ หรือด้วยเหตุกาลีบ้านกาลีเมือง น้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอแม่สายและตัวเมืองจังหวัดเชียงราย ถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ นอกเหนือจากน้ำท่วมในจังหวัดอื่นๆของประเทศ สร้างความทุกข์ระทมให้ชาวบ้านที่แทบสิ้นเนื้อประดาตัว บ้านชั้นเดียวที่จมมิดทรัพย์สินต่างๆหายไปกับสายน้ำ นั่นหมายความว่าจะต้องหาเงินมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นอุทกภัยที่เกิดจากภาวะโลกร้อนหรือความวิกฤตของสภาวะอากาศ การตัดไม้ทำลายป่าสร้างภูเขาหัวโล้นก็แล้วแต่จะเข้าใจ ตัวเมืองจังหวัดเชียงรายถือว่าเสียหายหนักในรอบ หกสิบ ปี แต่อำเภอแม่สายจมน้ำหลายครั้งเพราะเป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำสายและแม่น้ำซึ่งไหลมาจากพม่าซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขา ประชาชนขอบคุณทหารหน่วยต่างๆที่เข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลอ้างว่าเมื่อยังไม่แถลงนโยบายก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างนี้จะมีรัฐบาลทำอหิวาไปทำไม เมื่อไม่มีจิตสำนึกของสภาวะวิกฤตและความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องช่วยเหลือประชาชนในยามเผชิญกับภัยพิบัติ ข้าราชการประจำต้องทำหน้าที่โดยไม่จำเป็นต้องให้รัฐบาลสั่งเพราะระบบบรรเทาสาธารณภัยมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนแล้งหรืออากาศหนาวเย็นที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน การแถลงนโยบายเป็นเพียงพิธีกรรมแต่จิตสำนึกของหัวหน้าพรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับการแถลงนโยบาย แต่คงเป็นเพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนไม่อยากจะยุ่งกับสภาวะวิกฤตมากกว่า นั่นเป็นเพราะต้องเสียเงินทองช่วยเหลือประชาชนปล่อยให้รัฐบาลจัดการเอางบประมาณมาใช้จะดีกว่าและยังจะมีคนตักตวงผลประโยชน์จากการใช้จ่ายด้วย เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเมื่อมีน้ำท่วมต้องมีเรือท้องแบนถุงยางชีพหน้าร้อนหน้าแล้งต้องเอารถน้ำแจกจ่ายเพื่อบริโภคหน้าหนาวต้องเอาผ้าห่มไปแจก เงินทั้งนั้นจากงบประมาณที่สามารถผ่องถ่ายผ่านขบวนการคอร์รัปชันเข้ากระเป๋านักเลือกตั้งและข้าราชการบางพวกที่ทรยศต่อประชาชน รัฐบาลนี้ยังขาดจิตสำนึกซึ่งไม่น่าแปลกเพราะดูผู้นำก็น่าจะรู้ว่าเป็นอย่างไรมีความเดียงสาแค่ไหนโดยพฤติกรรมคุณวุฒิวัยวุฒิ อี คิว และ ไอ คิว เป็นที่ประจักษ์ ไม่ต้องพูดถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่างๆนับตั้งแต่วัยเรียนจนถึงวัยการทำงานการแสดงออกกิริยาอาการต่างๆเป็นที่จดจำของประชาชน ที่น่าแปลกที่ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัยร้ายแรง เมื่อมีผู้นำรัฐบาลเป็นหญิงซึ่งมีปัญหาเรื่องวุฒิภาวะสติปัญญาในการรับรู้ถึงวิกฤตและความจำเป็นฉุกเฉินเหมือนน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าบ้านเมืองนี้มีปัญหาภัยพิบัติเมื่อกลุ่มกาลีบ้านกาลีเมืองเข้ามามีอำนาจบริหารจัดการจึงทำให้เกิดอาเพศร้ายแรงสร้างความทุกข์ร้อนทั้งแผ่นดิน ภัยพิบัติธรรมชาติซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชนด้านเศรษฐกิจ ซึ่งถูกกินรวบโดยทุนสามานผูกขาดธุรกิจแทบทุกด้านทั้งอาหารการกินพลังงานไฟฟ้าน้ำมันก๊าซและสิ่งของจำเป็น นั่นเป็นเพราะการทุจริตคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกและไม่มีรัฐบาลใดจะจัดการอย่างจริงจังเพราะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้น ยิ่งอยู่นานยิ่งสร้างความหายนะซ้ำเติมสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่แล้ว ประเทศไทยโชคดีความสมบูรณ์ในสภาวะปกติไม่มีภัยพิบัติเพราะถูกล้อมสกัดกั้นภัยธรรมชาติทุกด้าน แต่การทุจริตคอร์รัปชันโดยนักการเมืองนายทุนกินรวบผูกขาดและข้าราชการกังฉิน ทำให้ประเทศไทยล้าหลังยากที่จะฟื้นตัวได้ ประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกำลังเผชิญปัญหาหนี้สินสารพัดและความทุกข์ยากในการดำรงชีพ แต่หัวหน้าคณะรัฐบาลคนใหม่สัญญาว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเป็นเหมือนสุนัขผายลมยามบ่ายเพราะไม่รู้ว่าคณะการเมืองกลุ่มนี้จะอยู่รอดได้นานเท่าไหร่ ดูโง่เฮงโจรของแต่ละคนล้วนแต่มีปัญหาพฤติกรรมด้านบกพร่องจริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ หลายคนมีปัญหาเสียงร่ำลือเกี่ยวกับการคอร์รัปชันมาโดยตลอดแต่รอดมาได้เพราะเงินและอำนาจการติดสินบน การแถลงนโยบายรัฐบาลไม่มีความหมายเพราะโครงการใหญ่ๆถูกสงสัยว่าจะเกี่ยวโยงกับการหาเงินก้อนใหญ่ในการแสวงหาผลประโยชน์ก่อนบ้านเมืองจะเสียหายมากกว่านี้ เพราะปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกเช่นหนี้ครัวเรือนและหนี้สาธารณะ ความพยายามจะกอบโกยความมั่งคั่งจากแผ่นดินนี้ผ่านโครงการคาสิโนขายชาติโดยการให้เช่าที่ดินนาน เก้าสิบเก้า ปี โครงการรถไฟขนส่งสินค้าที่เรียกว่าแลนบริดจ์ การแจกเงินดิจิตอลและการซื้อคืนโครงการรถไฟฟ้า โครงการเหล่านี้ถูกสงสัยว่าเป็นการปล้นแผ่นดินครั้งใหญ่ก่อนที่จะโดนประชาชนจัดการเหมือนกรณีศรีลังกาที่ประชาชนบุกบ้านผู้นำประเทศและนักการเมือง อาเพศจากกลุ่มกาลีครองเมืองและนำไปสู่หายนะของประเทศจากการปล้นทรัพย์สินแผ่นดินหรือไม่ต้องรอดูเพราะการเวียนจบครบสมัยของนักการเมืองหน้าเดิมได้สร้างบรรยากาศความน่าสยดสยองอย่างยิ่ง คบเด็กสร้างบ้าน คบหัวล้านสร้างเมือง ยังเป็นคำเตือนแบบไทยๆ ดังนั้นอาเพศจากภัยธรรมชาติ เพราะสภาวะกาลีบ้านกาลีเมือง จึงเป็นเหมือนคำเตือนว่า ความชั่วร้ายโดยกลุ่มโหงวเฮ้งโจรจะไม่จีรังยั่งยืน รอดูก็แล้วกันว่านี่จะเป็นการเริ่มต้นของจุดจบของกลุ่มกาลีบ้านกาลีเมืองหรือไม่ ถ้าประชาชนผู้รักชาติลุกฮือขึ้นมาขับไล่พวกโจรปล้นแผ่นดินรอบใหม่ ชนิดขุดรากถอนโคนอย่างศรีลังกา Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ